วันนี้เรามาเที่ยวตลาดถ้ำพรรณรา
ตอนเย็นนะคะ เราลัดเลาะจากทุ่งใหญ่ไปถ้ำพรรณรานะคะ โดยรถมอเตอร์ไซค์แว่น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  ถึงถ้ำแล้วนะคะ เราหิวมากเราก็เดินในลาดเสร็จ แวะกินก๋วยเตี๋ยวเรือติดล้อที่หน้าเซเว่นนะคะ จุดตรงนี้คือก๋วยเตี๋ยวอร่อย และกาวิวสวยนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ แต่ฉันจะซูมให้เห็นหน้าลูกของฉันเป็นหลักนะคะ ฉันคลั่งลูกของฉันมาก นี่
ใบละใหญ่
ลูกของฉัน เขาเพิ่งเคลือบฟันนะ แต่เขากินน้ำโค้กแล้ว สลูปี้หนึ่งแก้วจวดๆ เราทำการนั่งรอนะคะ สั่งก๋วยเตี๋ยวไปทั้งหมดสองร้านว่าถุงนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือติดล้อนี่อร่อยมากๆ ฉันขอบอกเลย
โอ้ ตำ
อุตส่าห์ดันด้นโทรมาจากทุ่งใหญ่นะคะ เพื่อมาถึงถ้ำเพื่อสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือและก็กลับบ้าน นี่ค่ะ โฉมหน้าของก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีเนื้อเปื่อย มีหมูนุ่มนะคะ มีลูกชิ้น น้ำซุปอร่อยๆ จ้า พิกัดหน้าเซเว่นตลาดถ้ำพรรณรานะคะ ข้างถนนเอเชียข้างพานลอย วิวดีมาก และนี่ก็จะเป็นลูกชิ้นอีสานนะคะ ซื้อในตลาดจ้า